สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทาง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมเนาะพี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ ในคลิปเดียวกัน ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันนะคะ พี่ๆจะสำหรับแนวทาง วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ วันนี้แอดอาจจะไปไวหน่อยนะคะ ต้องรีบออกไปธุระนะ อ่ะตัวเด่นในวันนี้นะคะ แอดให้เด่นที่ สอง สาม หก นะคะ สอง สาม หก สายวิ่งสายรูดนะคะ รูดไปที่ หก นะคะหกตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมี หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า นะคะ แล้วก็ หก เก้า นะคะ แนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะสำหรับในสูตรเม็ดเดียว ใครชื่นชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไป อ่ะเดี๋ยวเราไปตามต่อกันสูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋าไปตามต่อกันสูตรมัดรวมนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดก็ฝากด้วยนะ ฝากเป็นกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่ๆจ๋าอ่ะขอแค่คนละไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้กับแอดที่คำนวณแนวทางมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ให้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะ อ่ะมาตามต่อกันสูตรมัดรวมนะคะ กับตารางตัวเด่นกันก่อนเลย สำหรับตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่สามนะคะสอง หก หกหรือเก้านะคะ ห้า ศูนย์แล้วก็แปด เด่นสุดในตารางนะคะ ให้เด่นไปที่หกแล้วก็ สองนะคะ เด่นหกเด่นสองเดี๋ยวแอดจับคู่นะคะ หกให้ไปที่หกศูนย์ หกสองใครไม่ชอบจับในตารางตัวเด่นนะ พี่ๆจ๋าสามตัวก็เช่นกันนะคะ หกสาม หกเก้า นะคะ ส่วนสองแอดให้ไปที่สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองแปดนะคะ ตามต่อกันที่ชุดกัน อ่าชุดกันนะคะสามศูนย์ สี่ห้านะคะ ห้า สาม แล้วก็หนึ่งเก้า สำหรับสายเบิ้ลเนาะวันนี้ วันนี้เบิ้ลน่าจะมานะพี่ๆจ๋า เบิ้ลระวังไปที่สามสาม แล้วก็แปดแปดนะคะแนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยเนาะเพราะว่ามีเบิ้ลเข้ามานะคะวันนี้อ่ะ ตัวที่แอดเน้นในเด่นที่หกนะคะ หกศูนย์ หกสองนะคะ สามศูนย์ แล้วก็สองอ่ะสองสามแล้วก็สองเจ็ดนะคะส่วนชุดกันสามศูนย์แล้วก็สี่ห้าเนาะ อ่ะหากใครชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านได้เลยเนาะเอาเมื่อวานก็ไปเข้าแนวทางเลขทูปนะคะทั้งศูนย์แปดทั้งศูนย์เจ็ดเลยนะคะสำหรับแนวทางในกลุ่มสำหรับท่านไหนสนใจก็สามารถทักไลน์ได้เลยเนาะพี่ๆจ๋าดูเมื่อวาน ทูปแตกด้วยนะคะ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเนาะที่มาเมื่อวานนะคะอ่ะตามกันต่อเลยแล้วกันรัฐบาลไทยลงให้แล้วนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบ อ่ะจดไว้แคปไว้นะคะเผื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะคะแอร์ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ